สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปล่างนะครับให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับงวดประจำวันที่ 1/11/66 นะครับใครที่รอชุดสรุปล่าง นะครับรัฐบาลไทยนะครับก็เข้ามาดูได้ในคลิปนี้ นะครับ ผมจะมาจับคู่ชุดให้สมาชิกได้รับชมกันเลยนะฮะเหมือนทุกๆงวดนะครับใครที่รอชุดสรุปล่าง นะครับ ก็เข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เด่นล่างนะครับผมเทียบชนให้2สูตรนะงวดนี้ชนกันตัวเดียวนะฮะ2สูตรนี้เด่นล่าง ผมคัดพิเศษมาให้นะชน2สูตรเลย งวดนี้ผมเห็น2สูตรนี้มันชนกันที่เลขเด่นตัวเดียวนะครับผมก็จะนำมาเป็นเลข วิ่งให้สมาชิกแค่ตัวเดียวให้ชุดสรุปล่างเจาะตัวเดียวไปเลยนะครับก็คือ2สูตรนี้ นะครับเพราะมันชนกันตัวเดียวนะครับพอวิธีคิดวิธีทำด้วยนะครับแล้วก็มา ต่อกันกับชุดสรุปนะครับลาวพัฒนาวันนี้ด้วยนะครับได้2เด้งเลยใครที่เข้ามานะดูในคลิปนี้ ก็คือชุดสรุป2ตัวล่างรัฐบาลไทย พร้อมสูตรนะเจาะ นะครับวิ่งล่างนะครับแล้วก็ชุดสรุปลาวพัฒนา วันนี้นะครับวันที่27ก็คือของวันนี้นะฮะ สองทุ่มครึ่ง นะ สรุป2ตัวล่างรัฐบาลไทยแล้วก็มาสรุปลาวพัฒนาวันนี้ ไปพร้อมๆกันเลยในคลิปนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ เอามาดู นะครับตัวเจาะวิ่งล่าง นะครับรัฐบาลไทยกันก่อนนะครับ2สูตรนี้ชนกันตัวเดียวมาดูฮะคำนวณย้อนให้ดู7งวดนะครับ งวดแรกสูตรที่1ได้เลข1สูตรที่2ก็ได้เลข1ฮะชนกันที่เลข1นะครับ พอนอก1 1ครับก็เลข1ฮะมาที่10หน่วยล่างเลยนะครับงวดแรกนี้นะครับถูกเป็นงวดที่1นะครับ ถูกเป็นงวดที่1งวดที่2สูตรที่1นะครับได้เลข6สูตรที่2ก็ได้เลข6นะชนกันที่เลข6อีกครับพอออก6 7ครับ6ก็มาที่หลัก10ล่าง งวดไหนชนนะครับก็เน้นไปที่ ตัวเด่นนะครับก็คือตัววิ่งนั่นเองนะครับ งวดไหนไม่ชนจับเป็นคู่ นะครับจับเป็นคู่ชุด10หน่วยล่างเลยนะครับเอางวดที่3นี่สูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข1ฮะ เอางวดนี้มันไม่ชนกันจับเลยชุดเดียวไปกลับก็คือ9119พ้นออก91นะครับ สูตรที่1 9มาที่หลัก10ล่างสูตรที่2 1มาที่หลักหน่วยล่างนะครับก็มาทั้ง2ตัวเลย นะครับ ถูกเป็นงวดที่3นะครับถูกเป็นงวดที่3งวดที่4นะฮะสูตร <coughs> ที่1เลข6ฮะวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่2ได้เลข4ไม่ชนกันจับชุดเดียวฮะ6 6 4 4 6ไปกับพอดอก4 6นะครับสูตรที่1 6มาที่หลักหน่วยล่าง สูตรที่2 4มาที่หลัก10ล่างนะครับก็มาครบที่10หน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่4ครับ งวดที่5ฮะ งวดที่5สูตรนะที่1ได้เลข6สูตรที่2ก็ได้เลข6นะครับงวดนี้มันชนกันนะครับ พอนอก6 6มันชนกันแต่มันมาเบิ้ลมันก็มาทั้ง นะครับ2สูตรเลยที่10หน่วยล่างนะครับ ก็มาครบ นะครับพอมาเบิ้ลนะครับถ้าไม่มาเบิ้ลก็เหมือนงวดนี้ฮะ6 6 6มาที่6มาที่ตำแหน่งเดียวนะครับ ถ้าเบิ้ลก็มา2ตำแหน่งเลยงวดที่ผ่านมานี่ฮะมา2ตำแหน่งเหมือนกันนะฮะ ชน4ฮะออก4 4นะครับ มันชอบเบิ้ลซะเหลือเกินนะครับ อ่ะ44ถูกฮะ เอางวดนี้นะครับที่ผมเกริ่นไว้ว่า2สูตรนี้มันชนกันแค่ตัวเดียวชนกันตัวไหนเอาไปดูฮะนี่วิธีทำนะครับ สูตรที่1นะวิธีทำนำหลักแสน1ครั้งบวกร้อยบน2ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก4คงที่นะเอาบวกกันดู9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก4นะครับลงท้ายเลข7 7บวก3ลงท้ายเลข0 0บวก7ก็ได้7 7บวก2ลงท้ายเลข9 9บวก2ครับลงท้ายเลข1 1บวก4คงที่นะครับก็ลงท้ายเลข5ฮะสูตรที่1ได้เลข5ฮะ มาดูสูตรที่2ครับวิธีทำนำ10บน1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเลข6คงที่นะครับถ้าผมพูดไวก็ ดูตามฉีดได้เลยนะสมาชิกนะ บวกกันดู4บวก4ลงท้ายเลข8 8บวก6นะครับลงท้ายเลข4นะครับ4บวก9นะครับลงท้ายเลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก7ลงท้ายเลข9 9บวก6คงที่นะลงท้ายเลข5ก็เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ฮะ2 0นี่ชนกันที่เลขตัวเดียวก็คือเลข5นั่นเองวิ่งล่างสรุปไปเลยฮะงวดนี้ฟันธงตัวเดียวเลยผมนะสำหรับช่องแอดทรนักคำนวณนะก็คือเลข5ใครชอบเลข5ค่อยแคปสูตรไว้ใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะไปเติมฮะ วิ่งรูดไปเลย5ตัวเดียวฮะไม่รู้มาหรือไม่มานะ สูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ได้เลข5ถ้าใครชอบค่อยนำไปใช้เลยส่วนตัวผมนะครับก็นำใช้ จริงว่าประจำวันที่1/11/66นะครับ ชนกันที่เลข5นะครับ2สูตรเลยนะครับ อ่ะทีนี้ ไปจับคู่ฮะชุดสรุปล่างรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ จับคู่ฮะผมจับไว้เรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวผมจะมาเขียนให้ ไหนล่ะ ชุดเต็มนะครับจับเป็นชุดเต็มไปเลยเดี๋ยวผมจะมาเน้นให้นะจาก9ชุดเน้นแค่4ชุดนะครับเหมือนหวยลาวเลยหวยลาวก็ ลงให้9ชุดเหมือนกันก็มาเน้นให้4ชุดเหมือนกันนะครับ อันนี้รัฐบาลไทยเน้นฮะ จับคู่ฮะ05 07นะครับแล้วก็09นะครับ49ครับ57 59 65 67แล้วก็69 9ชุดนี้นะครับ ชุดสรุปล่างรัฐบาลไทย นะครับงวดประจำวันที่ 1/11/66นะครับ ช่องครับ แอดทรนักคำนวณนะครับ ใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะตัวเด่นผมนะครับ ตัวเดียวคอรอเลยเลข5ใครชอบเลข5จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะชุดสรุปรัฐบาลไทย ครับเน้นไปที่เลข5นะตัวเดียวก็คือเด่น5ครับ ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับ อันทีนี้9ชุดนี้มันเยอะอยู่แล้วนะฮะสมาชิกนะผมเน้นไปที่4ชุดจาก9ชุดตัดให้เหลือ4ชุดก็คือ05 65นะครับ แล้วก็59 67 4ชุดนี้ ครับ50 59 67 65นะใครเห็นต่างจากผมก็คือ07 09 49 57 67 69นะครับจาก9ชุดผมเน้นให้แค่4ชุดนะครับเดี๋ยวผมจะนำ4ชุดนี้ไปสรุปรวมกันกับชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับอีกสัก วันที่27 28เดี๋ยวผมไปสรุปให้นะครับ สรุปผมก็เอาจาก4สูตรจาก4ชุดนี่แหละไปนะอันนี้ก็คือเป็นชุดสรุปเต็ม ชุดสรุปล่างเต็มรัฐบาลไทยอ่ะผ่านไปเรียบร้อยนะชุดสรุปล่าง รัฐบาลไทยเอาไปต่อกันกับชุดนะ สรุปลาวพัฒนาวันนี้นะครับผมได้เขียนเตรียมไว้แล้วนะสมาชิกนะ เพราะว่า อัดเต็มที่เลยนะครับ คลิปนี้นะครับกลัวเวลาไม่ทัน <laughs> นะครับ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะตามนี้ ใครชอบค่อยแคปไว้นะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งลูด6กับ8นะเข้าที่เลข8วันนี้ผมให้วิ่งลูด2นะ2กับ4นะครับบนล่างนะครับสมาชิกนะบนล่างมันเยอะเหมือนกันนะบนล่างนี้มันเยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผมจะเน้นไปให้4ชุดเหมือน นะครับหวยไทยเลยนะครับอ่ะตัวนี้วิ่งลูดก็คือ2กับ4นะครับตัวเด็ดเน้นวันนี้นะตามสูตรต้องมาสักตัวละนะสมาชิกนะตามสูตรอ่ะ3ตัว3 2 6กับ4 2 6นะครับตัวเด่นของผมผมเน้นจาก9ชุดผมเน้นใน4ชุดนะครับผมเน้นที่2 6 4 6นะครับ29แล้วก็49 4ชุดนี้นะครับใครเห็นต่างจากผลลาวพัฒนาวันนี้ก็คือ25 45 28 27แล้วก็47นะครับ อ่ะเย็นนี้รอลุ้นกันก็แล้วกันนะสมาชิกนะสำหรับลาวพัฒนานะครับเฮงๆปังๆด้วยลาวพัฒนาแล้วก็ชุดสรุปนะครับหวยไทยสรุปล่างหวยไทย9ชุดเหมือนกันนะฮะเน้นไปที่05 65 67 69เอ้ย67 59นะครับแล้วก็เด่นวิ่งล่างตัวเดียวก็คือเลข5นี่แหละนะสมาชิกนะ ได้มาจากสูตรนี้ นะครับอ้าวเฮงเฮงปังๆทั้งลาวทั้งไทยนะสมาชิกนะขอบคุณที่ติดตามนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ